สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันค่ะ สำหรับหนังสือที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐาน คณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัด 8.7 นะคะ ความจุของภาชนะเป็นลิตร 1. เติมคำว่าปริมาตรหรือความจุ และเติมคำตอบ มาทำข้อที่ 1 นะคะ น้ำเต้าหู้เต็มขวดตวงได้ 5 ลิตร เพราะฉะนั้นตัวน้ำเต้าหู้นะคะ ก็จะมีปริมาตร 5 ลิตรค่ะ และขวดนี้นะคะ ก็จะมีความจุ 5 ลิตรค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ น้ำปลาเต็มถังตวงได้ 6 ลิตร เพราะฉะนั้นตัวน้ำปลานะคะ ก็จะมีปริมาตร 6 ลิตรค่ะ และถังนี้นะคะก็จะมีความจุ 6 ลิตรค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ น้ำใบบัวบกเต็มโหลตวงได้ 8 ลิตร เพราะฉะนั้นตัวน้ำใบบัวบกนะคะ ก็จะมีปริมาตร 8 ลิตรค่ะ และโหลนี้นะคะ ก็จะมีความจุ 8 ลิตรค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ น้ำผึ้งครึ่งถังตวงได้ 2 ลิตร ถังนี้มีความจุกี่ลิตรนะคะ น้ำผึ้งครึ่งถังตวงได้ 2 ลิตรใช่ไหมคะ ถ้าเต็มถังก็จะเป็น2บวก2เท่ากับ 4 ลิตรค่ะ เพราะฉะนั้นถังนี้มีความจุ 4 ลิตร และข้อที่ 5 นะคะ น้ำใบเตยครึ่งกระติกตวงได้ 3 ลิตร กระติกนี้มีความจุกี่ลิตรนะคะ ครึ่งกระติกตวงได้ 3 ลิตร ถ้าเต็มกระติกนะคะ ก็จะได้3บวก3เท่ากับ 6 ลิตรค่ะ เพราะฉะนั้นกระติกนี้มีความจุ 6 ลิตร ดูหน้าถัดไปนะคะ ข้อ 2 เขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูก หรือกากบาทหน้าข้อความที่ผิด ข้อที่ 1 นะคะ น้ำอัญชันครึ่งเหยือกมีปริมาตร 1 ลิตร เหยือกนี้มีความจุ 2 ลิตร มาดูนะคะ น้ำครึ่งเหยือกมีปริมาตร 1 ลิตร ถ้าเต็มเหยือกนะคะ ก็จะมีปริมาตร1บวก1ก็คือ 2 ลิตรค่ะ เหยือกนี้ก็จะมีความจุ 2 ลิตรนะคะ ข้อความนี้จึงถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ มีนมอยู่ครึ่งขวดตวงได้ 3 ลิตร นมในขวดมีปริมาตร 3 ลิตร ดูจากข้อความนี้นะคะ นมครึ่งขวดตวงได้ 3 ลิตร เพราะฉะนั้นปริมาตรของนมในขวดก็คือ 3 ลิตรค่ะ ข้อนี้นะคะถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เทน้ำส้ม 4 ลิตร ใส่ขวดโหลได้ครึ่งขวดพอดี ขวดโหลใบนี้มีความจุ 4 ลิตร มาดูนะคะ น้ำส้มครึ่งขวดได้ปริมาตร 4 ลิตร ถ้าน้ำส้มเต็มขวดก็จะมีปริมาตร 4 บวก 4 ก็คือ 8 ลิตรค่ะ เพราะฉะนั้นขวดโหลใบนี้ก็จะมีความจุ 8 ลิตรค่ะ ข้อนี้ผิดนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ เทน้ำมะเขือเทศ 8 ลิตร ใส่โถได้เต็มพอดี โถนี้มีความจุ 8 ลิตร ข้อนี้นะคะ ถูกต้องค่ะ มาดูหน้าถัดไปนะคะ ข้อ 3 เติมคำว่า มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ข้อที่ 1 นะคะ น้ำเต็มถังตวงได้ 4 ลิตร แสดงว่าถังนี้นะคะ มีความจุเท่ากับ 4 ลิตรค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ น้ำเขียวในเหยือกตวงได้ 2 ลิตร มาดูนะคะ น้ำเขียวปริมาตร 2 ลิตร จะอยู่แค่ครึ่งเหยือกนะคะ แสดงว่าเหยือกใบนี้มีความจุมากกว่า 2 ลิตรค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เทน้ำเย็น 3 ลิตร ลงในเหยือก มีน้ำล้นเหยือกออกมา แสดงว่าเหยือกใบนี้นะคะ มีความจุน้อยกว่า 3 ลิตรค่ะ